สวัสดีค่ะ มองไม่เห็นนะนวลเลย อันนี้คนลองปลา ลองปลา อุ้ย สวัสดีค่ะ อันนี้ปลาโดด อันนี้ปลาโดด อุ้ยนี่ปลาโดด คุณคะตัวใหญ่มากเลย อุ้ยตายแล้ว อุ้ยตายแล้วตัวใหญ่ค่ะ คุณคะ นี่ค่ะ มาดูปลาโดดใหญ่มากเลย อุ้ยตายแล้วทำอะไรกินดี ลงเฟซดีกว่า <laughs> คุณคะนี่ตัวใหญ่มากเลย ดูสินะนวลตัวมันใหญ่มากเลยเนี่ย ดูดิ ตัวใหญ่อะ อุ้ย
เอาไปลาแบบตัวเป็นโล
คุณคะน้ำมาปลากำลังโดดน้ำมารอบใหม่ วันนี้วันที่เท่าไหร่นะนวล
29
29 29 ตุลาอุ้ย ตัวใหญ่เนี่ยค่ะได้ เนี่ยค่ะปลาที่ได้ อุ้ยตายแล้ว แต่เราไม่ได้อะไรหรอกเราแค่มาเชียร์เขา มาเชียร์แล้วเดี๋ยวเขาก็บอกว่าเอาไปหนึ่งทอดสองทอดก็ว่าไป เราเป็นกองเชียร์เราถนัดเชียร์ อุ้ยตายแล้ว เดี๋ยวค่อยมาดูใหม่พาเด็กๆไปส่งงานก่อน แค่นี้นะคะ ขอบคุณค่ะ